แดนดูสิครับ เรามีของเล่นที่อยู่ในกล่อง อ้าว เอาออกมาแล้วนี่ว่าก็คือเจ้า มินเนี่ยนนั่นเองครับนี่เนี่ยจะเปิดสวิตช์อย่างนี้ โอ้ มีไฟที่ตัวมินเนี่ยนด้วย มีไฟที่ท้าย เหมือนกับของในกล่องเลยนะครับ ซื้อมาเพียงหกสิบบาท ชนถอย โอ้ อย่างเฟี้ยว นี่ตัวนี้ก็ชนถอยเหมือนกันนะครับ เป็นเจ้าแมงป่อง ตัวนี้ก็จะ FROG ตัวนี้ก็ chicken MONKEY ตอนนี้ก็จะ ZEBRA โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย